สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมการเปิดหน้ายางนะครับว่าเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ นี่ครับ เฮียอุยเด้อครับเป็นเป็นเจ้าของสวนนี่ครับเป็นญาติพี่น้องกันเนาะครับเนาะเพิ่นก็ มาเปิดหน้ายางมื้อเช้านี่ก็ถ่ายทอดสดไปรอบนึงแล้วครับแต่ว่าท่านใดที่รับชมมาท่าน ก็มาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อครับนี่ครับทำเป็นคลิปออกมาให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับเป็นยางนี่ ยางต้นยางนี่อายุเจ็ดปีเด้อครับแต่ว่าความสมบูรณ์บ่ค่อยมีนะครับเนาะเห็นว่าต้นนี้ก็ใหญ่อยู่จักหน่อย แต่ว่าต้นที่เหลือนอกนั้นก็มีใหญ่มีน้อยนะครับเนื่องจากว่า พอปลูกแล้วบ่ค่อยได้สนใจนะครับบ่ค่อยได้สนใจ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ อ่าก็ ปล่อยไว้ตามมีตามเกิดนะครับ ยังดีครับที่นี่ป่านนี้นะครับ ต้นยางนี่ก็ประมาณสองร้อยสิบกว่าต้นนะครับสองร้อยกว่าประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับการปลูกยางปลูกยางไว้มันก็ดีนะครับเพราะว่า พอได้อยู่ได้กินนะครับซื้อว่าเป็น เงินเก็บ นี่ครับมีก็มีคมๆนะครับนี่ถากก่อน นี่ครับเราเราสร้างสางก่อนนะถากแนวแนวตรงแนวตั้งก่อนครับผมถากไป ที่ถากสิว่าเป็นอย่างนี้ครับถากเพื่อที่ว่า เราจะได้รู้ว่าเราถากจากไสมาไสนะครับมันจะได้สวยงาม มองสัน เขาก็บ่รู้ว่าถากจากไสมาไสก็จะเห็นไว้จังซี่ครับนี่ครับมีคมๆนะครับค่อยๆถากไป แต่ว่ามันเรื่องยากหรอกครับ <coughs> บางเทื่อเฮามองมือเฮาบ่ค่อยได้สัมผัสเฮาก็บอกว่ายากจริงๆแล้วบ่ยากนะครับ อยู่ที่มีดว่าคมบ่คม นี่ครับ ค่อยถากลงไปอย่าให้ถึงไอ้แกนด้วยครับอย่าให้ถึงเนื้อในนะครับผม มองสั่นเวลานั้นเขาจะรักษาแผลจากของนี่มันยากนะครับใส่ใส่เวลาโดน นะครับประมาณนี้นะครับตอกล่างนะครับนี่ตอกล่าง นี่ตอกล่างตอกลงไปครับ ตอกล่างแล้วแล้วก็เอาถ้วยมาใส่นะครับถ้วยสีดำนะครับ ก็น้ำยางก็จะหยดลงมาตามล่างนะครับ <coughs> นี่ครับน้ำยางเห็นป่ะครับนี่กำลังออกมา นี่ครับเขาก็ไหลออกมาแล้วก็มาลงล่างแล้วครับ นี่พอลงล่าง ล่างก็จะไหลออกมา นี่ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับคือชีวิตของชาวสวนเฮานะครับพอได้อยู่ได้กินไป ช่วงนี้ยางก็ น่าจะขึ้นราคาอยู่ครับแต่ว่ากี่ยางนี่อยู่ราคาสามสิบกว่าบาทอยู่ครับ บ่ชัดเจนว่าต่อไปกันแน่นะครับแต่สามสิบขึ้นนะครับ กับพ่อใดเลยครับถือว่าราคาดีอยู่ครับตรงนี้ราคาดีนี่ขนาดยาง ยางแพะบ่เป็นยางแผ่นนะครับยางขี่ยางนะบ่ได้ทำแผ่นนะครับเพราะว่าการทำแผ่นต้องมี เครื่องรีดเครื่องอย่างอีกหลายอย่างนะครับก็เลยเอาแบบง่ายๆนี่ครับทั้งที่เห็นนี่เห็นมาครับนี่ค่อยๆไหลลงนะครับ มื้ออื่นก็จังจะมาหยอดกดนะครับ นี่ครับ น้ำยางคอยไหลลงครับต้นใหญ่เนี่ยจะไหลสายจังน้อยนะครับแต่เขาไหลตลอดแต่ต้นน้อยๆเนี่ยไหลเร็วแต่ว่าหมดไว นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ เห็นว่า ก็ประมาณนี้นะครับยางเห็นว่าหุ่นครับที่มีต้นน้อยต้นใหญ่ นะครับ ก็ความอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าเฮ็ดดีๆถ้าเพี้ยนดีๆครับใส่ปุ๋ยใส่หยังก็สิต้นใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นทัดไปต้นพุ่นเด้อครับ เราไปหาล่างอยู่ล่างจะเอาไว้ใส่แน่นะครับ นี่เบิ่งไกลๆครับน้ำยาง นี่ครับประมาณนี้ อาจจะค่อยไหลลงนะครับ แต่น้ำยางดีๆก็ได้ไหลได้ครับ ประยศลงแล้วเบิดมือเบิดขึ้น นี่แหละครับประยศทีละยศก็จริงอยู่แต่ว่าถ้ายศ ไปเรื่อยๆมันก็จะได้ไหล นี่ครับ อย่างที่เห็น นี่มาเบิ่งอันนี้บาดนี้มาเบิ่งต้นอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็น้อยลงมาจังน้อย ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ ครับ เนี่ยผูกลวดก้อนผูกลวดเตรียมไว้นะครับ จังกรีดบนกรีดแล้วจะมาผูกลวดเพิ่งจะประทันนะครับน้ำยางจะไหลลงมา อ่าเตรียมพร้อมไว้ ทีนี้เราก็มาเสาะเลยบาดเสาะแนวตรงก่อน ฮะ ไว้ไปใส่แล้ว นี่ก็มาสอนแนวตรงก่อน นี่เราจะได้รู้ว่าเราจะ เปิดจากไซไปไซไหมครับ นี่ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเนาะค่อยๆเสาะเสาะเสาะ นี่ประมาณนี้ อย่าให้ถึงแกนในเลยครับอย่าให้อย่าให้ถึงแกนถ้าถึงแกนนะมันบ่ดีครับ มันจะได้ต้นยางเฮา อ่า ช้ำบ่บอกช้ำมากนะ ประมาณนี้ นี่น้ำยางค่อยๆไหลลงมา พอได้ตามต้องการแล้วตอกล่างมัน จะมาตอกล่างนะครับ ตอกล่างปอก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 ก็พอแล้วนี่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็บวยมาใส่นะครับกระบวย น้ำยางก็ไหลลงมาตามล่าง ใจค่อยไหลลงมาไหลลงมา ก็จะไหลลงมาสิตลอดนะ วัดมือวัดขึ้นหมดละ ก็จะบ่บนไง ขยับขึ้นจักหน่อย ให้มันสูงหลาย ขยับได้ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ เห็นมาเข้าจะไหลลงมาเรื่อยๆน้ำยางเข้มข้นดีนะครับผม ยางพารานี่ก็เป็นอุตสาหกรรมของเฮานะครับถือว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นยางรถยนต์ ยางลบ หรือที่นอน ของเล่นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องพึ่งพา ยางพารานะครับนี่เห็นไหมครับเปิดจากนี้ เอาเจดหน้าตรงไปเปิดจากนี้มาฮอดนี้หวังไหลนะครับเอาขีดหน้าตรงลงมาแล้วนะครับสอดหน้าตรงลงมาแล้ว สอพอได้เห็นนอกห้อยนะครับ นี่ก็ไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นะครับเห็นไหมครับมีต้นน้อยๆกันหลายครับผม ไม่ค่อยสมบูรณ์ปานใด นี่ต้นนี้ซ้ำนี่กำลังพอดีเลยครับอย่างเจ็ดปีนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ มีอยู่บางทีนะครับก็จะ <coughs> รับซื้อเมล็ดนะครับ ก็จะรับซื้อเมล็ด เพื่อที่จะไปเพาะเพาะให้มันเกิดต้น เกิดต้นแล้วเขาจะไปทาบกิ่งนะครับเอากิ่งพันอาจจะเป็นพันหกร้อยหกศูนย์ครับแล้วพันไหนเนี่ยครับแล้วแต่ เขามาทาบกิ่งถ้าทาบกิ่งมันจะใหญ่ไวกว่าเป็นปลูกพืชเมล็ด แล้วคุณภาพมันจะดีกว่านะครับเพราะว่า เอาอ่า อ่าต้นยางต้นพันธุ์ที่ว่าเป็น ความ สมบูรณ์มาทาบกิ่ง นี่ก็เสาะไปเรื่อยๆนี่ครับ แต่ว่าเสาะยางครับ ก็ต้องเสาะแนวตั้งอย่างน้อยนะครับเนาะให้มันตั้งอย่างน้อย ตั้งนะครับน้ำยางเขาจะไหลไหลดีครับจากการเสาะเสาะแนวตั้งมันจะเสาะแนวนอน เสาะแนวนอนเลยน้ำยางมันมันจะไหลไหลบ่ไหลซ่าไหมครับมันจะบ่บ่ไหลบ่ บ่สะดวกนะ เพราะฉะนั้นเสาะแนวนอนเสาะแนวนอนกับเสาะเฉียงนะครับ จาก สี่สิบห้าองศาหรือว่าสามสิบองศาก็ได้ครับ สี่สิบห้าก็ไหลไปสักสามสิบองศาอะไรใดก็ได้ มันก็น้ำยางก็จะไหลดีของตัว นะครับ นี่ครับประมาณนี้แหละ เนี่ยค่อยๆไหลลงนะครับคอยยดจริงจริงจริงลงไปเรื่อยนะครับ นี่ ยดไปเรื่อยๆครับก็ได้ไหลเองนะครับ ตรงนี้ยางมีราคานะครับอุตสาหกรรมการยางของเรานี่มันมันเดี๋ยวนี้เป็นที่ต้องการ ของในตลาดโลกนะครับยางพาราเฮา นี่เป็นประมาณนี้ ยดไปเรื่อยครับผม แล้วจะเบิดมือเบิดคืนมันก็ได้หลายเนาะครับ นะ นี่ครับ เห็นต้นตั้งบุญไหมครับจะมีต้นน้อยๆอยู่น้ำหน้าหุ่นต้นตั้งบุญครับผม ต้นมะยี่นะครับ มันบ่มีความเจริญ แต่มีความเจริญมันก็ดี ต้องขยันด้วยครับกรีดยางนี่อย่าขี้คร้านนะครับคนขี้คร้านจะเฮ็ดบ่ได้ แต่เป็นงานสบายอยู่ครับงานบ่ลำบากมากนะครับ งานบ่ลำบากมาก นี่ครับ กับประมาณนี้เนาะ ไปเรื่อยๆ <coughs> อืม ค่อยๆกรีดนะครับค่อยๆกรีด ค่อยๆกรีดไปเรื่อยๆ ให้ใจห่อนนะครับเวลากรีดทั้งหมดเบื้องแนวที่เขากรีดทางไว้ครับ ประมาณไหน นี่การกรีด ถ้ากรีดลึกมาก นะครับถ้ากรีดลึกมากแล้วมัน ยังไงล่ะ แผลเขาจะเศร้ายาก จนกว่าจะหุ่มขึ้นมาได้โอ้ ต้องใช้เวลา การเพาะเม็ดมันก็ดีไปอย่างหนึ่งก็โตไวขึ้นแต่ว่าจะบ่ได้ พันธุ์ยางคุณภาพ บ่อย่างนั้นต้องไปทาบกิ่งนะครับ ไปทาบกิ่ง ถ้าลวดนี่ห้องจอกบ่ดีก็สามารถทางออกได้เด้อครับ เคยเห็นมาเปื่อยเนาะยาวอยู่ ก็ยางต้นนี้ถ้ายางอายุยี่สิบปีเนี่ยต้นใหญ่นะครับนี่ก็อยู่ได้กินสรุปชั่วหลานครับนี่ค่อยๆยดลง เห็นไหมค่อยๆไหลลงมา แต่มันเปิดหนาเอียงๆเล็กน้อยนี่ก็สิดีครับผม อย่างนี้อุ้ยมันเปิดไอ้นี่โพดมันเปิดแนวนอนโพดนะครับต้องเปิดเอียง เปิดเอียงน้อยน้ำยางก็จะไหลของโต นี่ก็เป็นต้นเล็กนะครับนี่เกิดจาก เมล็ดนะครับนี่นี่ถอนนี้ครับนี่นี่เกิดจากเมล็ดของเขาด้วยครับ ซึ่งต้นนี้ก็จะใหญ่ไว้นะครับใหญ่แล้วก็พ่อเขาอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ไปทาบกิ่งนะครับนี่คือเม็ดของเขานะครับมีเม็ดประมาณนี้ เวลาเขาแตกเขาจะลดลงมาครับ นี่ เวลาเขาแตกแล้วเขาจะลดลงมา ลดลงมาเต็มเลยครับแล้วก็มาเกิดนะครับลดลงมาได้เกิดมาหันแล้วครับ ก็เป็นที่ หาง่ายตอนนั้นเขามีรับซื้ออยู่ครับผมเขามีรับซื้อนะครับเป็นกิโลบ่แน่ใจว่ากิโลเท่าไหร่ นะครับเพื่อเขาจะไปเพาะ ไปเพาะพันธุ์ เห็นไหมครับ เวลาเพาะพันธุ์ต้นใหญ่จักหน่อยพอได้ทีนะครับเขาก็จะมา เอากิ่งพันธุ์พันหกร้อยพันหยังก็แล้วแต่มาทาบ นะครับ นะครับ เพาะขึ้นไปนี่เห็นป่ะ ล้นเต็มเลยครับนี่เห็นป่ะ ถึงเมล็ดเขานะหรือว่าหน่วยเขานะครับเขาล้นเวลาถึงเวลาเขาแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กประมาณนี้เกิดมาเป็นต้นน้อยๆอย่างนี้สิแล้วครับ ต้องมองได้เกิดมองหันครับผมเกิดตรงไหน อ่าผู้ใดอยากได้ก็มาเพาะก็ได้ พอแล้วเอากิ่งไปทาบ กิ่งสมบูรณ์สมบูรณ์เขาก็เหลียวเบิ้งนะครับมีกิ่งไหนสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ นี่ครับคือการมาเปิดมาทายสวนยางให้เบิ้งนะครับมาเปิด สวนยางให้เบิ้ง ก็จังไดขอขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ให้การรับชมเลยมา ครับ จังไดขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเติมพลังใจให้กัน จังไดถึกใจกดแชร์ได้เด้อครับกด Subscribe ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับใน สร้างต่อไปครับผม ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะลากันด้วย คลิปกรีดยางนี่แหละครับผมไว้